พัฒนาชุมชนชลบุรีครับได้จัดการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรม นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดการประกวดผ้าลายพระราชทานโดยมีชื่อว่าผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมจังหวัดชลบุรีโดยมีนางสาวประภัสราศรีทองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชลบุรีมีผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชนหัวหน้าส่วนราชการประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคกลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปมีช่างทอผ้าช่างงานหัตถกรรมที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดชลบุรีมาร่วมการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึง ห้าสิบหก ผืนต่อชิ้นด้วยกันครับประกอบด้วยประเภทงานหัตถกรรมรวม สี่ ชิ้นครับประเภทผ้ามัดหมี่สองตะกอต่อสามตะกอขึ้นไปรวมหกผืนประเภทเทคนิคสร้างสรรค์รวมแปดผืนและประเภทบาติกมัดย้อมเขียนเทียนรวมสามสิบแปดผืนและจากการประชุมพิจารณาคัดเลือกครั้งนี้คณะกรรมการส่งเข้าประกวดระดับภาคและระดับประเทศต่อไปครับ จังหวัดชลบุรีนะครับเตรียมความพร้อมซ้อมแผนเผชิญเหตุกรณีแผ่นดินไหวอาคารถล่มและสาธารณภัยซ้ำซ้อนโดยมีนายสกลผลลูกอินรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายเดชาเรืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีมีนายปรีชาธรรมประเสริฐรองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องครับมาร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง การฝึกเต็มรูปแบบที่จะจัดขึ้นในพื้นที่เทศบาลนครแหลมฉบังช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้นะครับก็จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยสามารถรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพและเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ นายรักธนภัยบูลย์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญเป็นประธานการประชุมสำคัญเพื่อจัดทำแผนบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเพื่อทบทวนความจำเป็นและทิศทางในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอย่างชัดเจน ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นซึ่งเป็นวาระสำคัญของจังหวัดครับ เพื่อที่จะเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่เยาวชนและลดผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแผนบูรณาการที่ได้จากการประชุมในครั้งนี้ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนให้จังหวัดชลบุรีบรรลุเป้าหมายในการเป็นเมืองที่เยาวชนเติบโตอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยไปด้วย